สวัสดีครับทุกคนเนี่ยก็ จะเป็นครั้งแรกที่จะพูดเป็นภาษาไทย ถึงภาษาไทยผมจะไม่ชัดแต่ก็จะพยายามพูดให้ชัดแจ๋วได้เข้าใจ เพราะว่ามีคนบอกว่าฟังอังกฤษไม่ค่อยชัดก็เลยจะทำเป็นภาษาไทยด้วย สำหรับคนที่ดูอาจจะดู V-log ที่ผมทำก่อนอันนี้วันหรือ2วัน วันเสาร์ไหม เดี๋ยวใช่วันเสาร์นี้ ก็จะเห็นว่ามีปัญหาเดี๋ยวรถก็นี่คือจะเป็นเหตุผลที่ในอาทิตย์นี้หรืออาทิตย์หน้าไม่มี รถที่จะ เกี่ยวข้องด้วยนะครับ เพราะว่าต้องผ่าเครื่อง ฝาสูบมันแตกครับ ก็ อาจจะทำวิดีโอเรื่อยๆเกี่ยวกับรถนี่แหละ ก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆ วันนี้ ช่างยังไม่ได้มีเวลาทำก็เลย ยังไม่ได้รู้อะไรว่ามันเป็นหนักแค่ไหนฝาสูบระเบิดจริงหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้ แต่ก็ยินดี ต้อนรับ ใน ที่มาดูช่องผมก็ ขอบคุณมากครับ ที่ช่วยกัน นะ ก็จะมีเว็บไซต์ของผมตาม Thai Vlogging จะอยู่ใน description below ข้างล่าง <laughs> ผมจะใส่เข้าไปนะครับ ก็จะหน้าตาของมันจะเป็นประมาณนี้นะ จะมี พวกนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งผมก็จะแปลให้ต่อจากวันนี้จะไม่มีแค่อังกฤษแล้วก็จะเป็น2ภาษา ก็จะทำเป็น2ภาษานะ อาจจะใส่เข้าไปเลยข้างล่าง ก็คืออาจจะต้องสกอร์ ขยับลงไปดูโอ้คันจมูก <laughs> นะครับ ก็เท่านี้ก็ทุกคนอาจจะรู้จักที่อยู่ของผมแล้ว บางคนอาจจะยังไม่รู้ สำหรับคนที่รู้ก็เก่งมาก เพราะผมยังไม่ได้บอกเลยว่าผมอยู่ที่ไหน <laughs> เล่นมุกอะไรวะ ก็เท่านี้ก่อนสำหรับวันนี้ ก็ไม่ได้มีอะไรมาก ก็ปกติ vlog ของผมจะเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการขับรถตู้ในเมืองไทยว่าเป็นยังไงสำหรับเด็กหรือคนโตที่สนใจ ว่าอยากรู้ว่าการที่มีคนมารับเหมาขับรถตู้รับเหมาไม่ประจำทางอะไรพวกนี้มันเป็นแบบไหนก็ติดตามดูได้ เพราะว่าผมก็ทำอะไร เกี่ยวข้องกับประมาณแบบนั้น สำหรับคนที่อยู่แถวโคราชหรือพี่ไม้อะไรแถวนั้นก็ ผมจะมีร้านมะเผาอยู่ตรงนั้น ก็เดี๋ยวจะใส่ในช่องข้างล่างเหมือนกัน เริ่มลิ้นเริ่มไปละ ก็ตามนั้นนะครับ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรดี เพราะว่ามันเป็น ถ้าอังกฤษไปละ ก็ 2-3 นาทีละ ตอนนี้ก็ไม่รู้อะไม่ได้ดู <laughs> ก็ไปเรียนมาวันนี้ อากาศที่นี่ก็ดีขึ้น ได้ข่าวว่ามีบางจังหวัดที่น้ำท่วมก็ดูแลกันดีๆนะครับ ก็เป็นห่วงนะ ก็จะมีญาติพี่น้องอยู่กรุงเทพเหมือนกัน ก็เป็นห่วงเขาเหมือนกันนั่นแหละ ก็ดูแลกันดีๆนะครับ ก็ฝากแค่นี้สำหรับวันนี้ก็เชิญกดไลค์แชร์วิดีโอของผมด้วย subscribe แล้วแต่ตามสะดวก ก็วันนี้มีเท่านี้ครับ สวัสดีครับ